ปรัชญาการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับ ข้าราชการคำว่าข้าหมายถึงผู้รับใช้คำว่าราชะหมายถึงพระราชาคำว่าการหมายถึงการงานนะครับ หน้าที่ราชการ การบริการเป็นหน้าที่ของผู้ที่เป็นข้าราชการ งานราชการมิใช่การปฏิบัติต่อประชาชน ในลักษณะของผู้ที่มีอำนาจวาสนา ปฏิบัติต่อผู้ต่ำศักดิ์กว่า แต่ต้องเป็นไปในลักษณะของการให้บริการแก่ประชาชนอย่างมีคุณภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน และข้าราชการคือผู้ให้บริการนะครับ แนวทางการเป็นข้าราชการที่ดี ไม่คิดว่าตัวเองเป็นนายประชาชน ตระหนักเสมอว่าประชาชนจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอาศัยข้าราชการ ข้าราชการต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน ทัศนคติที่ดีในการทำงานราชการ 1. เรารู้สึกพึงพอใจ รู้สึกเป็นสุข และเกิดความภาคภูมิใจที่ได้ทำงานรับราชการอย่างเต็มความสามารถ 2. เรารักที่จะทำงานเพื่อประชาชน 3. เราต้องการความก้าวหน้าในตนเองและต่อหน้าที่การงาน 4. เราต้องการทำงานโดยมีการสร้างศักยภาพและขีดความสามารถอย่างต่อเนื่อง 5. เราต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศ 6. เราต้องการให้สังคมโปร่งใส เกิดความเป็นธรรมอย่างมีส่วนร่วม และ 7. เราต้องการให้งานของเรานั้นมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล ผลสัมฤทธิ์ของงานนั้นต้องมีคุณค่า ข้าราชการยุคใหม่จะต้องมีความคิดเชิงสร้างสรรค์ ทำงานเป็นทีม เรียบร้อย บุคลิกสง่างาม มีสมรรถนะ พร้อมที่จะเรียนรู้ กระตือรือร้น มีความคิดเชิงบวก มีคุณธรรม จริยธรรม มีทักษะหลายด้าน น้ำเสียงน่าฟัง พูดจาสุภาพ มีความอดทน ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความเข้มแข็ง และมีเครือข่ายนะครับ รู้บทบาท ข้าราชการต้องรู้บทบาทของตัวเอง บทบาทในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชา บทบาทในฐานะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา และบทบาทในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ หลักในการดำเนินชีวิตใช้หลักแห่งธรรมะ เรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาท และหลักในการปฏิบัติงานนะครับ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 9 คุณสมบัติพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับคนนั้นที่สำคัญได้แก่ ความรู้จักผิดชอบชั่วดี ความละลายอายชั่วกลัวบาป ความซื่อสัตย์สุจริตทั้งในความคิดและการกระทำ ความไม่เห็นแก่ตัว ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรณสวนอัมพร 22 มิถุนายน 2522 พระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 การงานทุกอย่างทุกอาชีพย่อมมีจรรยาบรรณของตัวเอง จรรยาบรรณนั้นจะบัญญัติเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่ก็ตาม แต่เป็นสิ่งที่ยึดถือกันว่าเป็นความดีงามที่คนอาชีพนั้นๆพึงประพฤติหรือปฏิบัติ หากผู้ใดล่วงละเมิดก็อาจก่อให้เกิดความเสียหายทั้งแก่บุคคล หมู่คณะและส่วนรวมได้ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยมหิดล ณ อาคารใหม่สวนอัมพร 4 กรกฎาคม 2540 พระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 คนทำงานดีคือคนมีระเบียบในการคิดและในการทำ ผู้ไม่ฝึกระเบียบไว้ถึงจะมีวิชา มีเรี่ยวแรง มีความกระตือรือร้นอยู่เพียงไร เพราะความคิดอ่านสับสนว้าวุ่น ทำอะไรก็ไม่ถูกลำดับขั้นตอน มีแต่ความลังเลและขัดแย้ง ทั้งในความคิดทั้งในการปฏิบัติงาน ข้าราชการจึงจำเป็นต้องฝึกระเบียบในตนเองขึ้น ระเบียบนั้นจะได้ช่วยประคับประคองส่งเสริมให้กระทำตนทำงานได้ดีขึ้น และประสบความเจริญมั่นคงในราชการ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่ข้าราชการพลเรือน เนื่องในโอกาสวันข้าราชการพลเรือน พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน 26 มีนาคม 2527 พระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 การปฏิบัติงานทุกอย่างของข้าราชการมีผลเกี่ยวเนื่องถึงประโยชน์ส่วนรวมของบ้านเมืองและประชาชนทุกคน ข้าราชการทุกฝ่ายทุกระดับจึงต้องทำความเข้าใจในความสำคัญข้อนี้อย่างถ่องแท้ แล้วเพียรพยายามปฏิบัติงานของตนด้วยความตั้งใจ จริงใจ และด้วยความรับผิดชอบอย่างสูง เพื่อให้งานที่ทำบังเกิดผลประโยชน์ เป็นความเจริญมั่นคงแก่ประเทศชาติ และประชาชนอย่างแท้จริง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่ข้าราชการพลเรือน เนื่องในโอกาสวันข้าราชการพลเรือน พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน 31 มีนาคม 2552 พระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 งานราชการทุกอย่างไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ง่ายหรือยาก ย่อมมีสำคัญอยู่ในงานของแผ่นดินด้วยกันทั้งสิ้น อีกทั้งงานทุกด้านทุกสาขาย่อมสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกัน เป็นปัจจัยเกื้อกูลส่งเสริมกันและกันอยู่ ข้าราชการทุกคนทุกฝ่ายทุกระดับจึงต้องไม่ถือตัวแบ่งแยกกัน หากต้องพิจารณาให้เห็นความสำคัญของกันและกัน แล้วร่วมงานประสานสัมพันธ์กัน ด้วยความเป็นมิตร ด้วยความเข้าใจเห็นใจกัน และด้วยความเมตตาปรองดองกัน งานของแผ่นดินทุกส่วนจะได้ดำเนินก้าวหน้าไปพร้อมเสมอกัน และยังประโยชน์ที่พึงประสงค์ คือความเจริญมั่นคง ให้เกิดแก่บุคคล แก่งาน และแก่ส่วนรวมได้อย่างแท้จริง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่ข้าราชการพลเรือน เนื่องในโอกาสวันข้าราชการพลเรือน พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ปีพ.ศ. 2555 หลักในการทรงงาน ศึกษาอย่างเป็นระบบ ระเบิดจากข้างใน แก้ปัญหาที่จุดเล็ก ทำตามลำดับขั้น ทำให้ง่าย ภูมิสังคม องค์รวม ไม่ติดตำรา ประหยัดเรียบง่าย ได้ประโยชน์สุข และการมีส่วนร่วม ประโยชน์ส่วนรวม บริการรวมที่จุดเดียว ทรงใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ ใช้อาธรรมปราบอาธรรม ปลูกป่าในใจคน ขาดทุนคือกำไร การพึ่งตนเองพออยู่พอกิน ความซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกันทำงานอย่างมีความสุข ความเพียร การรู้รักสามัคคีนะครับทศพิธราชธรรม ทานคือการให้ ศีลคือการสำรวมในศีล บริจาคะคือการสละประโยชน์ส่วนตน อาชวะคือความซื่อตรง มัทวะคือความอ่อนโยน ตปะคือความเพียร อโกธะคือการระงับความโกรธ อวิหิงสาคือความไม่เบียดเบียน ขันติคือความอดทน อวิโรธนะคือความแน่วแน่ในความถูกต้อง หลักในการปฏิบัติงาน คุณธรรมจริยธรรมในการปฏิบัติงาน และค่านิยมสร้างสรรค์เจ้าหน้าที่รัฐเป็นจรรยาบรรณข้าราชการนะครับ คุณธรรมหมายถึงสภาพคุณงามความดี วิถีแห่งความดีงามในการดำรงชีวิต จริยธรรมหมายถึงคุณธรรมที่แสดงออกทางกายวาจาใจ ในลักษณะดีงามสอดคล้องกับค่านิยมและกฎเกณฑ์ทางสังคมจริยธรรมต่อตนเอง การครองตนนะครับ มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง การพึ่งพาตนเอง ขยันหมั่นเพียร และมีความรับผิดชอบ การประหยัดและเก็บออม การรักษาระเบียบวินัยและเคารพกฎหมาย การปฏิบัติตามคุณธรรมของศาสนา เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงชีวิต ทั้งชื่อเสียงและภาพลักษณ์ การมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จริยธรรมต่อผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา และผู้ร่วมงาน การครองคน ร่วมมือช่วยเหลือแนะนำ ทำงานเป็นทีมสร้างความสามัคคี สุภาพ มีน้ำใจ มีมนุษยสัมพันธ์ และละเว้นการนำผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตน จรรยาบรรณต่อประชาชนและสังคม การครองคน ให้ความเป็นธรรม ให้บริการแก่ผู้มาติดต่อ ด้วยความเสมอภาค หรือไม่เลือกปฏิบัติ เอื้อเฟื้อ มีน้ำใจ สุภาพอ่อนโยน ประพฤติตนให้เป็นที่เชื่อถือแก่บุคคลทั่วไป ละเว้นการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด ซึ่งมีมูลค่าเกินปกติวิสัยผู้มาติดต่อ การให้ข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชนอย่างครบถ้วน ทันการ ไม่บิดเบือน ข้อเท็จจริง จริยธรรมต่อหน่วยงาน การครองงาน มีความสุจริต รับผิดชอบต่อหน้าที่ ทำงานเต็มความสามารถ รวดเร็ว ขยัน ถูกต้อง ตรงต่อเวลา มีความริเริ่มสร้างสรรค์และปรับปรุงงาน ดูแลรักษาและใช้ทรัพยากรของทางราชการอย่างประหยัด และละเว้นการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ค่านิยมสร้างสรรค์สำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ พระบรมราโชวาทที่พระราชทานแก่ข้าราชการพลเรือน หลักทศพิธราชธรรม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แผนปฏิรูประบบบริหารภาครัฐ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี และค่านิยมหลัก 7 ประการของข้าราชการสหราชอาณาจักร ค่านิยมสร้างสรรค์ ค่านิยมสร้างสรรค์เป็นคุณธรรมประจำใจที่จัดทำขึ้นเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐพึงยึดถือเพื่อกระตุ้นให้เกิดวัฒนธรรมการทำงานใหม่ และเพื่อสร้างคุณประโยชน์สูงสุดให้ประชาชนและประเทศชาติ โดยนำแนวคิดหรือหลักประพฤติปฏิบัติในการทำงานและหลักการสำคัญของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับระบบราชการ หลักปฏิบัติราชการของต่างประเทศ มากำหนดเป็นค่านิยมสร้างสรรค์สำหรับการปฏิบัติงานในภาครัฐ ค่านิยมสร้างสรรค์ของข้าราชการกล้ายืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง ซื่อสัตย์และรับผิดชอบ โปร่งใสตรวจสอบได้ ไม่เลือกปฏิบัติ มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ค่านิยมสร้างสรรค์กล้ายืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง ยึดมั่นในความถูกต้องดีงาม ชอบธรรม เสียสละอดทน ยึดหลักวิชา ยึดหลักจรรยาวิชาชีพ และไม่ยอมโอนอ่อนตามอิทธิพลใดๆ ค่านิยมสร้างสรรค์ ซื่อสัตย์และมีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตรงไปตรงมา มีหลักธรรม แยกเรื่องส่วนตัวออกจากหน้าที่การงาน และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ต่อประชาชน ต่อผลการปฏิบัติงาน และต่อองค์กร ค่านิยมสร้างสรรค์ มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ทำงานให้แล้วเสร็จตามกำหนด ทำงานให้เกิดผลดีแก่หน่วยงานและส่วนรวม ใช้ทรัพยากรของราชการให้คุ้มค่าเสมือนเป็นของตนเอง เน้นการทำงานโดยยึดผลลัพธ์เป็นหลัก และมีการวัดผลลัพธ์และค่าใช้จ่ายอย่างเป็นรูปธรรม ค่านิยมสร้างสรรค์ 5 ข้อ ได้พัฒนาการนำไปสู่จรรยาบรรณข้าราชการตามมาตรา 78 ในพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ. 2551 จรรยาเป็นกรอบกำหนดมาตรฐานความประพฤติของเจ้าหน้าที่ ความสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆ แนวปฏิบัติในการทำหน้าที่ ความรับผิดชอบต่อสังคมและชุมชน และการดูแลกำกับให้ปฏิบัติตามจรรยาบรรณ จรรยาบรรณ การรักษาจรรยาบรรณข้าราชการตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ. 2521 หมวด 5 การรักษาจรรยาบรรณข้าราชการมาตรา 78 ข้าราชการพลเรือนสามัญ ข้าราชการพลเรือนต้องรักษาจรรยาข้าราชการตามที่ส่วนราชการกำหนดไว้ โดยมุ่งประสงค์ให้เป็นข้าราชการที่ดี มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีความเป็นข้าราชการ หมวด 5 การรักษาจรรยาข้าราชการ มาตรา 78 ข้าราชการพลเรือนสามัญต้องรักษาจรรยาข้าราชการตามที่ส่วนราชการกำหนดไว้ โดยมุ่งประสงค์ให้เป็นข้าราชการที่ดี มีเกียรติและศักดิ์ศรีเป็นข้าราชการ โดยเฉพาะในเรื่องดังต่อไปนี้ 1. การยึดมั่นและยืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง 2. ความซื่อสัตย์สุจริตและความรับผิดชอบ 3. การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ 4. การปฏิบัติหน้าที่โดยไม่เลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม และ 5. การมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน หมวด 4 ในพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ. 2551 การเพิ่มพูนประสิทธิภาพและการเสริมสร้างแรงจูงใจในการปฏิบัติราชการ มาตรา 73 ผู้บังคับบัญชาต้องปฏิบัติตนต่อผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา อย่างมีคุณธรรมและเที่ยงธรรม และเสริมสร้างแรงจูงใจให้ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาดำรงตนเป็นข้าราชการที่ดี มาตรา 74 ข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดประพฤติตนอยู่ในจรรยาและระเบียบวินัยและปฏิบัติราชการอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาเลื่อนเงินเดือนให้ตามควรแก่กรณีตามที่กำหนดในกฎกพ.และจะให้บำเหน็จความชอบอย่างอื่นซึ่งอาจจะเป็นคำชมเครื่องเชิดชูเกียรติหรือรางวัลด้วยก็ได้หมวด 6 ในพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ.
2551 วินัยและการรักษาวินัย มาตรา 82 ข้าราชการพลเรือนสามัญต้องกระทำการอันเป็นข้อปฏิบัติดังต่อไปนี้ 1. ต้องปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและเที่ยงธรรม 2. ต้องปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎระเบียบของทางราชการ มติของคณะรัฐมนตรี นโยบายของรัฐบาล และปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ 3. ต้องปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เกิดผลดี หรือความก้าวหน้าแก่ราชการด้วยความตั้งใจอุตสาหะเอาใจใส่ และรักษาประโยชน์ของทางราชการ 4. ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ซึ่งสั่งในหน้าที่ราชการโดยชอบด้วยกฎหมาย และระเบียบของทางราชการ โดยไม่ขัดขืนหลีกเลี่ยง แต่ถ้าเห็นว่าการปฏิบัติตามคำสั่งนั้นจะทำให้เสียหายแก่ราชการ หรือจะเป็นการไม่รักษาประโยชน์ของทางราชการ จะต้องเสนอความเห็นเป็นหนังสือทันที เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาทบทวนคำสั่งนั้น และเมื่อได้เสนอความเห็นแล้ว ถ้าผู้บังคับบัญชายืนยันให้ปฏิบัติตามคำสั่งเดิม ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาต้องปฏิบัติตาม 5. ต้องอุทิศเวลาของตนให้แก่ราชการ จะละทิ้งหรือทอดทิ้งหน้าที่ราชการมิได้ 6. ต้องรักษาความลับของทางราชการ 7. ต้องสุภาพเรียบร้อย รักษาความสามัคคี และต้องช่วยเหลือในการปฏิบัติราชการระหว่างข้าราชการด้วยกัน และอยู่ร่วมปฏิบัติราชการ 8. ต้องต้อนรับให้ความสะดวก ให้ความเป็นธรรม และให้การสงเคราะห์แก่ประชาชนผู้ติดต่อราชการเกี่ยวกับหน้าที่ของตน 9. ต้องวางตนเป็นกลางทางการเมือง ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ และในการปฏิบัติการอื่นที่เกี่ยวข้องกับประชาชน กับจะต้องปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการว่าด้วยมารยาททางการเมืองของข้าราชการด้วย 10. ต้องรักษาชื่อเสียงของตน และรักษาเกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการของตนไม่ให้เสื่อมเสีย และ 11. กระทำการอื่นใดตามที่กำหนดในกฎกพ.หลักแห่งธรรม พรหมวิหารสี่ เมตตาคือความรักปรารถนาดีให้ผู้อื่นมีความสุข กรุณาคือความสงสารปรารถนาดีให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตาคือความชื่นชมยินดี และอุเบกขาคือจิตใจที่มั่นคงเป็นกลางนะครับ หลักแห่งธรรม สังคหวัตถุสี่ ทานคือการให้ปัน เสียสละ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ปิยวาจา คือการพูดจาอย่างรักกัน ถ้อยคำสุภาพน่าฟัง อัตถจริยา คือทำตนให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และสมานัตตา คือการวางตัวสม่ำเสมอ